ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านพุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้พวกเรามีเวลาว่างจากภารกิจการงาน จึงได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญที่วัดพุทธปัญญา คำว่าบุญคือความรู้สึก ที่อิ่มเอิบ ปีติปราโมทย์ หลายท่านถามว่าทำบุญที่ไหนจึงได้บุญมากที่สุด ถ้าทำไม่ถูกที่ก็ต้องทำบุญที่ใจ อันนี้ได้มากที่สุด ถ้าทำผิดที่ก็ได้น้อย หลักการทำบุญที่สำคัญเป็นอย่างไร ก่อนทำมีความสุข กำลังทำมีความสุข ทำแล้วมีความสุข การทำบุญต้องทำด้วยความ สมัครใจ ทำด้วยความเต็มใจ ทำด้วยความจริงใจ ทำที่ไหนก็เป็นความสุข วันนี้เราได้บุญหลายอย่าง โดยเฉพาะเวลาที่สวด เราก็ได้ดึงใจที่ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆกลับบ้าน กลับมาอยู่กับสิ่งที่เรากำลังสวด ญาติโยมดูซิว่า แต่ละวัน เวลาที่เราออกจากบ้านไปทำงาน แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง บางท่านสิบชั่วโมง แล้วได้กลับบ้านกลับบ้านแล้วเป็นอย่างไรพักผ่อนสบายกาย แต่อย่าลืมเก็บใจกลับด้วย แต่บางท่านเรียกว่ากลับมาบ้านทานข้าวเสร็จแล้วแต่ใจยังโตเต๋อยู่แถวสำนักงานเลยพักได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพอปิดงานปุ๊บให้ใจหยุดด้วย มาอยู่พร้อมหน้าที่บ้าน ฉะนั้นบางทีการอยู่พร้อมหน้าสามีภรรยาเนี่ยก็ยังสุขไม่มากนะ แต่ถ้าจะสุขมากในเท่ากับพร้อมใจในสุขมากเลยใจกับกายอยู่ด้วยกันเนี่ยสุขแท้เลยไม่ไปท่องเที่ยวโตเต๋ซุกซนอยู่ที่ไหน เนี่ยฉะนั้นคนไทยจึงมีคำอีกคำหนึ่งที่เรียกใจกระโรคขวัญ เวลาที่เขามีงานสำคัญเขาจะมีรำชุดหนึ่งเรียกว่ารำเชิญขวัญ เชิญขวัญก็คือทำสมาธิ ก็คือเชิญใจที่ไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆให้กลับมา อาตมาเคยฟังเนื้อร้องของเขารู้สึกว่าคนแต่งนี่เหมือนกับรู้ธรรมะดี ที่จิตใจที่มันไปท่องเที่ยวที่ไหนที่ไหนเนี่ยกลับบ้าน นี่เราก็ได้จากการสวดมนต์พอสวดมนต์แล้วสบายใจ วันนี้พระพายเป็นใจ เย็นฉ่ำตลอดเวลา ตรงนี้ก็เป็นปริศนาธรรมร้อนก็มีเย็นก็มี ท่ามกลางฤดูร้อนก็ยังมีพระพาย พัดให้ชุ่มเย็น พูดภาษาพระแบบสุดๆก็เรียกว่า ท่ามกลางความเร่าร้อนแห่งกิเลส ก็ยังมีไอเย็นแห่งพระนิพพานให้อุ่นใจ กิเลสผ่านมาบ้างก็ร้อนแต่ยังมีพุ่มพฤกษาแห่งธรรม คือพระนิพพานให้เราได้พบกับความชุ่มเย็น ฉะนั้นถ้าเย็นกายได้เย็นใจได้ไปพร้อมกัน พระพุทธศาสนาสอนให้ทำเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้ทางส่วนการกระทำทำเองทำลงที่ใจ ฉะนั้นได้ถามว่าทำบุญที่ไหนได้บุญมากที่สุดทำลงที่ใจ ทำที่ใจแล้วได้อะไรบ้างให้ทาน ให้ทานก็มีสามอย่างให้สิ่งของให้อภัยให้ธรรมะ เนี่ยให้ธรรมะก็คือให้ทั้งกายให้ทั้งวาจาให้ทั้งใจ ญาติโยมพูดวาจาไพเราะกับคนอื่นก็เป็นการให้ธรรมะในภาคปฏิบัติ บางคนให้ธรรมะให้ครึ่งเดียว เช่นบอกเอ้าเอาหนังสือไปอ่าน หนังสือธรรมะไปอ่าน เจอหน้าไอ้ห่ายังไม่อ่านเลยนะอันนั้นก็เรียกว่าให้ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นคำว่าให้ธรรมะเนี่ยสัพพทานังธรรมทานังจินาติเนี่ยหมายความว่าให้ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจทั้งใบหน้าให้ทั้งหมด ใครเห็นแล้วชุ่มเย็นสบาย นี่แหละ เป็นบุญแท้ๆเป็นบุญยิ่งยิ่ง ฉะนั้นทำที่ไหนทำที่กายที่วาจาที่ใจ เวลาญาติโยมมาวัดจะเห็นว่ามีการยกมือคารวะกัน โยมทำบุญแล้วนะนะ เราเรียกว่าอปัจจายนามัยบุญสำเร็จด้วยการอ่อนโยน อ่อนโยนครั้งหนึ่งปลูกฝังความอ่อนโยนครั้งหนึ่งปลูกฝังความกรุณาครั้งหนึ่ง คนรับไหว้บอกว่าเป็นสุขเป็นสุขนะ นี่ก็พูดมาจากไหนอ่ะมาจากกรุณา ปรารถนาให้คนอื่นเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขนะลูกนะ เป็นสุขเป็นสุขนะน้องนะ ภาษาไทยดีดี มีคำว่าน้องมีคำว่าน้ามีคำว่าพี่ ภาษาฝรั่งเรียกห้วนห้วนกับพ่อยังเรียกเฮจอน กับแม่ยังเรียกแมรี่ไม่ได้ Mother Mary ฉะนั้นของคนไทยมีของดีที่กายที่วาจาที่ใจที่คำ ฉะนั้นนี่ก็คือการทำบุญทำลงที่กายทำลงที่วาจาทำลงที่ใจได้บุญเยอะ ต่อไปการรักษาศีลการรักษากายวาจาให้ปกติ ธรรมดากายวาจากายไม่เคยอยากฆ่าใคร ทุกคนบริสุทธิ์กันหมด นะไม่เคยลักทรัพย์ไม่เคยคิดจะขโมยของใคร ไม่เคยประพฤติผิดในกามไม่เคยพูดเท็จไม่เคยดื่มสุราเมรัยนี่แหละเป็นศีลอยู่ในชีวิต นั้นตื่นเช้าขึ้นมาสำรวจก่อนวันนี้ครบไหมถ้าครบก็เอาบุญซะตรงนั้นปลาบปลื้มยินดีปรีดาปราโมทย์ อ่าอันนี้ก็เป็นการทำบุญแบบศีล โยมตื่นเช้าขึ้นมาตั้งใจวันนี้เราจะทำกายให้ปกติทำวาจาให้ปกติเพื่อใจที่ปกติ เพราะกายปกติวาจาปกติจิตปกตินำไปใช้งานได้เยอะทำงานก็สนุกทานข้าวก็อร่อยนอนก็หลับ แต่ถ้าวันที่ใจไม่ค่อยปกติทำงานก็ไม่สนุก นอนก็ยังไม่หลับทานข้าวไม่อร่อย ฉะนั้นใจที่ปกติกายที่ปกติจึงเป็นเรื่องศีลเป็นบุญในตัวก็ทำลงที่นี่แหละ ต่อไปทำใจ ทำใจก็ไม่ได้หมายความว่ารวดเดียวบรรลุอรหันต์ แต่ท่านใช้คำว่าบารมี บารมีก็คือการสะสมการเก็บสะสม เหมือนกับเราเก็บ ผลไม้เช่นเก็บกล้วย ทีละผลทีละผลใส่ตะกร้าลงไป สิบครั้งก็สิบผล เพราะฉะนั้นเรื่องของการฝึกใจก็คือว่ามาดูใจดูความรู้สึก วันนี้เรารู้สึกรักรู้สึกเอ็นดูรู้สึกกรุณาต่อบุคคลอื่นต่อสัตว์อื่นกี่ครั้ง อ่าลองจดเล่นๆกี่ครั้ง สมมุติว่าสิบครั้ง สิบครั้งถ้าสิบวันร้อยครั้ง เดือนละสามร้อยครั้ง อืมได้ตั้งเยอะ นะถ้าเราไม่สังเกตเราบอกโอ้ยความดีทำยากเหลือเกิน แต่ที่จริงถ้าเข้าใจได้ตั้งเยอะตั้งแยะเดือนละสามร้อยครั้ง ทีนี้โยมลองพลิกกลับดูน่ากลัวแค่ไหน ถ้าเราโกรธวันละสิบครั้ง ร้อนสิบครั้ง อืมน่ากลัวนะไฟไหม้ทั้งนั้นตัว ไฟไหม้เกรียมเลย สามร้อยครั้งโอ้โดนไฟไหม้สามร้อยครั้งทุกตั้งสามร้อยครั้งแน่ เนี่ยนี่ก็คือการทำใจฉะนั้นใจของเราก็บริสุทธิ์ จะมอบให้ไฟไหม้ หรือจะมอบให้น้ำที่บริสุทธิ์ชำระสะสาง ถ้าจะมอบให้ไฟก็โกรธบ่อยๆให้ได้วันละสิบครั้งยี่สิบครั้ง แต่ถ้ารู้สึกว่าโอ้เหนื่อย เหนื่อยเบื่อหนักร้อน ก็พลิกใจกลับมาเอ็นดูรักใคร่ปรารถนา แล้วทำยังไงสังคมจะเป็นไปด้วยก็ประสานมือประสานงานประสานใจทุกคนรู้เหมือนกันว่าความรักก็ดีความกรุณาก็ดีเป็นสิ่งที่ดีก็สร้างความดีลงไปที่กายวาจาใจสุดท้ายก็จะเกิดสัมพันธภาพของสังคมที่ดีงาม เป็นการแผ่ กระแสของความดีต่อไป นี่ใกล้จะเข้าพรรษา เดือนสิงหาก็จะเข้าพรรษาแล้ว เพราะฉะนั้นในพรรษาเป็นวันเวลาของการปฏิบัติธรรม เราก็ลองดูว่า มองใจแบบนี้ในแต่ละครั้งจดความดีเอาไว้ มามองความดีเอาไว้แล้วเราก็จะได้ความอิ่มเอิบปลาบปลื้ม ความดีที่เราทำกับเพื่อนกับคนในบ้านโดยเฉพาะคนใกล้ตัว เป็นสิ่งที่ต้องทำกันอย่างยิ่งทำกันอย่างมาก จะได้เป็นการแผ่บารมีธรรมเหล่านี้ไปสู่คนอื่นและนี่คือชาวพุทธที่แท้ ชาวพุทธที่แท้ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรให้มากแต่เริ่มที่เราทำความดีกันแล้วประสานมือกัน ในที่สุดก็เกิดกรณีชาวพุทธแท้ ที่เห็นผลเป็นความสงบเย็นอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น กลุ่มต่างๆในสังคมก็ทำกันเยอะ กลุ่มการเมืองก็ไม่ต้องช่วยแล้วเป็นแสนเป็นหมื่นว่ากันไปไฟแลบเลย เพราะฉะนั้นกลุ่มศาสนา ที่จะช่วยกันหลั่งน้ำแห่งความเยือกเย็นมีน้อย แต่อย่างไรก็ตามอย่าสิ้นหวังแม้หยดเล็กๆก็หยดไปเถอะ มากๆจะกลายเป็นหยาดฝนเองดับไฟได้ นี่ความเป็นชาวพุทธแท้ดับไฟได้ ความเป็นชาวพุทธแท้ดับทุกข์ได้ นี่คือเป้าหมายสูงส่ง ของการบำเพ็ญ บุญ ในส่วนที่เรียกว่าทานศีลภาวนา ฉะนั้นได้บุญมากได้บุญน้อยดูใจแล้วตอบได้ทุกทุกท่าน แต่วันนี้ท่านทั้งหลายก็มาพร้อม ทั้งอามิสทานข้าวปลาอาหาร มีธรรมทานมีจิตใจที่เบิกบานมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ใครเห็นแล้วรับได้สบายใจ มีอภัยทานไม่มีเวรไม่มีภัยครบแล้ว เราก็จะร่วมกันถวายทานตามพิธีโดยคุณหมอเทียนทองจะเป็นผู้นำต่อไป